สวัสดีทุกท่านหลังจากที่จีจี้ใส่เสื้อนะทุกท่าน ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะจีจี้ยังยืนอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะทุกท่าน เอออยู่ท่าเดิมเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาขาเนี่ยทุกท่านไปเทสเปลี่ยนท่าให้มันดูมันจะขยับไหม เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนท่าให้จีจี้นะทุกท่านหลังจากที่มันไม่ขยับเขยื้อนเลย ดูนะผมจะเอาขาของมันเนี่ยเปลี่ยนท่านะทุกท่าน เนี่ยมันมาท่าเดิมอีก มันเป็นยังไงนี่ อ่ะขยับหน่อย มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกับเสื้อผ้านี่ ฮะ ใส่เสื้อแล้วเดินไม่ได้บ่ มันเป็นอะไร ไปเสร็จสิ้นแล้วนี่ ไปไปเดินเล่นวิ่งเล่นไป
ไปหาน้องไปไปหาหลงเลยไปตามมาหลงมาใส่เสื้อเร็ว มันหนาวหนีเร็วๆลุก
มันเป็นอะไรมันสะกดจิตเอาไว้บ่ ผมเคยใส่ให้มันทีหนึ่งแล้วทุกท่าน ผมเคยใส่เสื้อให้จีจี้วันที่มันหนาวมากๆวันนั้นอ่ะผมก็เลยเอาเสื้อใส่ให้มัน ผลปรากฏว่ามันไม่ขยับไปไหนเลยมันอยู่กับที่ ผมก็เลยต้องได้เอาเสื้อออก ผมไปจ้องดูประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะมันไม่ไปไหนเลย นี่มันไม่ไปไหนเลยนี่ มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างกับเสื้อเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะเหมือนกับว่ามีคนบีบตัวมันเอาไว้หรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนกับเราจับมันเอาไว้แบบนี้หรือเปล่า
มันกลัวหรือเปล่าตา
เป็นอะไร
ออกมันเถอะสงสารมันมันไม่เคยใส่เนาะ
ใส่ไหมสรุป <laughs> หมา
ตาอ้วนถ้าใส่แล้วมันอยู่อย่างนั้นมันก็ทรมานนั้นเจ้าก็ได้ เอาออกเอาออก ไปหาลูกเจ้าอยู่ไหนหลงอ่ะ หลงเอ้ยมาใส่เสื้อผ้าเร็วๆมันหนาวนี่
ยังไงจีจี้
หลง
อธิบายความรู้สึกหน่อยสิ
อาหลง
ฮะ มายังไงมาคุยกันหน่อยสิ มันเป็นยังไงความรู้สึก ใส่เสื้อแล้วมันมันมันขามันยึดบ่เอ็นยึดบ่ ไปไม่ได้ แข็งไปทั้งตัวเลย
มันกลัวหรือเปล่าตา
ฮะ
ก็ว่ามันกลัวนะ
เป็นไงใส่เสื้อแล้วมันเดินไม่ได้ โดนสะกดจิตเหรอ โอ้หัวใจเต้นแรงด้วย
เหรอ
ตายทีนี้ โอ้หัวใจเต้นตุบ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 เลยนี่ จะรอดหรือเปล่านี่ใส่เสื้อนี่ มันหนาวนะ
จะไปตามลูกเจ้าวันนี้หนาวมากเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ยอมไปไหนเลยทีนี้โอ้ย เออ เอา อืม
ตะอ้วนออกเธอสงสารมัน
จบเลยทุกท่านเลยจีจี้ ใส่เสื้อแล้วไปไหนไม่เป็นเลย มันเดินได้ปกตินะจีจี้ลองดูดิ ลองเดินดู มันไม่ได้เกี่ยวกับขาเลยนะ มันเดินเดินได้ อืม เอายังไงล่ะทีนี้
ตะอ้วนไม่คิดว่าเป็นโซ่ล็อกมันไว้หรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
เห็นไหมจะวางมันแบบนั้นมันก็อยู่แบบนั้น
หันไปทางนี้หน่อย อืม
นั่งลง ดุดนั่งลงดุดนั่งลง
มันเหนื่อยนะเนี่ยถ้ายืนอย่างนี้ทั้งคืนนี่ ขาเนี่ยหุบๆหน่อย อืม
นั่งลงตาเอามันนั่งดิ เอาลงไปไหนวะ
ถ้า
ลงลงมานี่มานี่
ถ้าปล่อยไว้ทั้งคืนมันน่าจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ
มานี่เร็วเร็วเร็วพี่ดุ๊กกินหมดแล้ว เร็วเร็วเร็วมานี่ เอาพูดพี่ดุ๊กเฉยเลยนั่น
เหนื่อยไหมนั่งลงไหมอ่ะนั่งลงมาอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่ง นั่งดินั่งมานั่งนั่งนั่งเออมานั่งนั่ง นั่งนั่งลองนั่งดูมันนั่งได้ มันไม่ใช่แค่ยืนมันนั่งได้ด้วยเนี่ยนั่ง นี่ นี่ไงมันนั่งได้นี่
กันนายอาทูงต้องต้องกันนาย ของจี๊ดนาย
จบข่าวเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องเลยอาทวง
ตอนแรกอะผมนึกว่ามันผมเอาเสื้อมามามัดใส่ให้มันวันนั้นแล้ว มันมันมันอาจจะเฮ้ยมันมันไอ้นี่หรือเปล่าก็เลยวันนี้เอาเสื้อลองใส่ให้มันดู เออมันเป็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตะอ้วนหัวใจมันวายนั่นน่ะ มันซีดแล้วอ่ะ
เฮ้ย จีจี้ไหวหรือเปล่า โอ
เอาดีๆทรมานมันมันตายนะ
้ เฮ้ยขยับแล้ว ยังไงไปเลยวิ่งเลย ไปวิ่งวิ่ง
ดุดมานี่นะดุด
ไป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 หาแม่แล้ว
ดุด
ไปสิ
ดุด
อะไรล่ะ เป็นอะไรล่ะ
ตะอ้วนไปเอาลงมา
ผมว่าอีกไม่ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมงมันไปแน่นอน
โอ้ยหัวใจมันจะวายทรมานมันออก
จี้
ไม่หันไปดูอะไรน่ะ
มันอยากให้เอาออกหรือเปล่า
เออออกเลยตา
เอาออกเหรอ คอยดูนะผมเอาออกแล้วมันจะเดินไหม รอดูทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวเอาออกให้ไหม อืม นะ
มันแข็งแล้วน่ะ
ยืนอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว นะ อืม เอาไปทีนี้ เอา
มันเหมือนยาสั่งเลยใส่เสื้อแล้ว
อะไรวะ มันจะไม่มาใกล้อีกเลยทีนี้นะ
เหรอ
เออ นี่เห็นไหมมันหันมามองเลยน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยลองเอาเสื้อตัวนี้ไปให้มันดู พี่จิ มาใส่ได้แล้ว
อ่ะใส่ให้ลูกว่ามันหนาว
มา ใส่นี่แล้ว มา วิ่งแล้ว
ใส่ให้ลงเลยแล้ว หนาวมากเลยดีใส่สองตัวแล้วให้ลูกน่ะ
แสดง แสดงว่าไอ้ตัวนี้นี่ ใส่เสื้อแล้วแข็ง แข็งไปทั้งตัว โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นหมาใส่เสื้อแล้วขยับเขยื้อนไม่ได้ จริง ใส่ไอ้ริดรอดวันนั้นไอ้ริดรอดมันก็เดินได้อยู่นะ เออใส่ตัวอื่นมันก็ยังเดินอยู่นะ อืมแปลกมากเลย
เราไปเอาลูกมา ใส่สองตัวเลยมันหนาว
เดี๋ยวไปเอาไอ้หลงมาก่อนนะท่าน
ไปอุ้มลูกมา เราให้มันขึ้นรถก็ได้
หนูนอนนี่เหรอกะกะ หนูนอนตรงนี้เหรอ หืม หนูนอนตรงนี้ใช่ไหม นอนตรงนี้เหรอ อืม
มาใส่ลูกสองตัวแล้วนะ
ไป ตัวเดียวก็พอแล้ว
มันหนาวนะ
นี่นี่ใส่ของไอ้จี้จี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ แวบ
เด็กอ้วนพอดีเลยเด็กอ้วน
อืมพอดีไอ้ลง
ไปวิ่ง
ไปไปเร็ว อ้าวไม่เห็นแข็งตัวเลยนี่ ไป
แต่งตัวแล้ว อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ลงก็แข็งเหรอเฮ้ย เป็นทั้งสองตัวเลย เฮ้ยมันอาถรรพ์หรือเปล่าเสื้อตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไร ฮะจูนสมองก่อน ไปวิ่ง วิ่งเฮ้ยไม่ไปเฮ้ย เกือบวิ่งแล้วเมื่อกี้เกือบสตาร์ทเครื่องได้แล้วน้องไป เฮ้ย อะไรวะ เสื้อ เดี๋ยว
เสื้อสกุตชี
มันเป็นอะไร
แล้วมองว่าใส่สี
เกี่ยวอะไรกับเสื้อดิฮะ ฮะ เสื้อเป็นอะไร โอ้ยเสื้อผีสิง
อารมณ์ก็เป็น
เสื้อ จับมือ เสื้อผีสิง เฮ้ยไปเลยไปเลย เอาไอ้หลงมาอยู่เสื้อตัวนี้เดินได้ เดินสิเดิน ได้สองก้าวไอ้หลงฝืนแล้ว
แต่อ้วนแล้วบอกว่าใส่สีแดง
มันเกี่ยวกับเสื้อหรือเปล่าตัวนี้ ใส่ตัวนี้ลองดูบ่
จะดูลูก
ตัวนี้บ่ ใส่ตัวนี้บ่ ล่าสุดนะ ไอ้หลงก็ขยับตัวไม่ได้หลังจากใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้บ่ มันไม่ชอบตัวนี้หรือเปล่า ไหนดูสิ อืมปัญหามันเยอะหมาเนี่ย หืม นะมาดูดูดู ใส่ตัวนี้ต่อ
แต่อ้วน ใส่เสื้อวันนั้นยังเห็นมันยังเดินเลย เอ้า
ใส่แบบนี้บ่ <laughs> หมา อืม ชอบตัวนี้หรือเปล่า ใส่ตัวนั้นไม่มีตัวไหนเดินได้เลย
เฮ้ยรักลูกเราใส่ถุงเท้าหรือเปล่าน่ะ
เบอร์ยี่สิบสามลองดูดิ เมื่อกี้เบอร์เก้าอาถรรพ์ ไปเร็ววิ่งเดินเฮ้ย ใส่ตัวนี้เดินได้เว้ย
เดินเลยมันมาที่การเลย
อะไรล่ะนะไปไหนนะ ไปขึ้นรถเหรอ ทำไมอ่ะ อู้แสดงว่าเสื้อตัวนี้มันอาถรรพ์นะพี่น้องเอ้ย อู้ใส่แล้วเดินไม่ได้ ทั้งทั้งที่ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่านะมันไอ้ตัวนั้นฟิตใส่แล้วฟิต เฮ้ย
เอาแต่ว่ามันฟิตมากมันรัดคอลูกนั่นน่ะ
ไม่มันก็มันโอเคดีกว่าตัวแรกอยู่ โอเคได้อยู่
เอาแล้วทำไมมันสะอึกอย่างนั้นน่ะดูดิ จับดูก่อน
แน่นไหมพอดีเนาะ พอดีใช่ไหมเออโอเค พอดีนะ เป็นอะไรอ่ะเสื้อตัวนี้มันใส่แล้วเดินไม่ได้นี่ มันยังไงนี่ ฮะยังไงเบอร์เก้าไม่ถูกกันเหรอ นี่เบอร์ยี่สิบสามเดินได้อยู่นิดหน่อย อ
โอ้เอาใส่สองตัวดิ
ืม ต้องปลอบมาก่อน
เอาเป็นไรรัดคอแล้วนะ
เฮ้ย มันเศร้าเลย ดูดิหน้ามุงมองเลยเนี่ยนี่
แต่ว่า
เป่าหู
เอาสีบานเย็นให้มันดิ
ใส่ตัวนั้นลองดูไหม ลองดูไหมทุกตัวเลยเนาะ เอาให้ครบทุกสี หรือว่าจะใส่ตัวเดิมที่ที่มาตอนแรกๆเลย โอ้หมาเศร้า โอ้หมาเศร้ากิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อะไรนี่ หมาใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณครับแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้ว เอายกมือ ยกมือ ขอบพระคุณ ที่เมตตาหนู ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ความสุขความเจริญ หนูดีใจมากๆใส่แล้ว ดีมากเลยแต่ว่าอันแรกมันเดินไม่ได้เหรอ โอเค อ่ะ นอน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  นอนลงมาอ่ะไปนอน นอนเออ อืม อืม
ได้ซื้อจอยไปไหน
อ่ะโอเคครับทุกท่าน
ซื้อเชื่อลงที
ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
โจสีแดงงานไหม